สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราสองพี่น้องจากช่อง PlumPer Studio ครับผมผมโจอี้ครับ
ปัมเปอร์ ผมเจไดครับผม
ครับผมวันนี้เราจะมา reaction Godzilla versus Kong ชื่อไทยมีชื่อว่า
คอง ก็อดซิลล่าปะทะคิงคอง
ไม่ใช่ คองอย่างเดียว
อ้าวเหรอคองอย่างเดียวเหรอ
คิงคองมันเป็นหนังสมัยก่อนรู้เจไดยังไม่เกิดเลยมั้งน่าจะประมาณ สองพัน สองพัน ต้นๆน่ะ
อ่า
ยังไม่ถึง สองพันสิบอ่ะจำไม่ได้แล้ว เรื่องนั้นเป็นเรื่องคิงคองของอ่าผู้กำกับเจมส์คาเมรอนที่แจ็คแบ็คเล่นน่ะ
อ๋ออ่าอ่า
อ่า เจไดน่าจะมาตามมาดูที่หลัง
ตามมาดู
เคยเคยเห็นอยู่บ้าง
โอ้ยดูดูจนจบ
ดูจบเลยเหรอโอ้หนังต้องสามชั่วโมงดูได้ไง
ดูจบเลย
อ่ะ วันนี้เราจะมาดูตัวอย่างของ Godzilla versus Kong
บริษัทคอง
เขาเพิ่งลงมาเมื่อ สองวันที่ผ่านมา
ใช่
แล้วคราวนี้เราจะมาดู teaser กัน แล้วก็จะได้เห็น react ของพวกเรากัน
เรียกใช่
เพราะว่าพวกเราชอบหนังไคจูมาก
ใช่ชอบมาก
ชอบหนังสัตว์ประหลาด งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อ่าโอเค
ไปเลย
จัดไป
This is our only chance. We have to take it.
โอ้โห เรือมันไม่จมอ่ะ
ไม่รู้สงอาจจะหนัก
Legendary นี่โอ้โหตัวใหญ่ มาก
We need Kong.
นั่งไปได้ไง
The world needs him
เฮ้ยนี่ คนนี้จะได้รู้จักคน นี้ไหมดารา
to stop what's coming.
เดี๋ยวพี่จะบอก
And this child. She's the only one he'll communicate with.
I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her.
เหมือนสื่อสารกันได้นะ
And I think that in some way, Kong did the same.
เนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวไม่ทันพูดเลย
นิ้วเด็ก นิ้วเด็กแค่นี้โอ้
โอ้
ดูหน้าคองดิ
เหวอเลย
เออ หน้าคองเหวอมาก อ๋อคำราม อื
โอ
It's
ม
้
Godzilla.
ก็อดซิลล่านั่นเอง
โอ้โห ไต่ขึ้นมา แล้วมาอยู่บนเรือเดียวลำเดียวกันด้วย
เรือไม่จมเหรอ
ชก โอ้โหซัดหน้าไปหนึ่งที
ผลักตกด้วย
โอ้โห แล้วดูเพลงเด็ก กระโดดโอ้โห
รอ
slow motion
These are dangerous times.
โอ้ มันลุยยันญี่ปุ่นเลย
We don't know why.
ใช่ไหมญี่ปุ่นใช่ไหม
เออญี่ปุ่นเลยแสงอย่างนั้นอะ
Opinion that we're not seeing here.
I'm of the same opinion.
The myths are real. There was a war.
And they're the last ones standing.
โอ้โหโคตรเข้ม
แล้วเพลงแบบ <laughs> วิวมาก
บิ้วอ่ะ
Kong bows to no one.
โห
โอ้โห
โอ้ โห
โอ้โห เอาสุดยอดไหม
สุดยอด
สุดยอดมากเลยอ่ะ
สุดยอดเลย
ขนลุกเลยเนี่ยดูดิ
ปวดขี้
เออมันหนาว <laughs> ส่งอะไร
ขา
เป็นไงความรู้สึกของเจไดที่ดู
โอ้โหแบบว่ามันอลังการ
อ่ะต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนดีกว่าว่าเราดูมาแล้วรอบหนึ่งเราดูกันแบบสดๆเลยตอนนั้น
ใช
อ่าเจ่ไดก็นั่งเล่นเกมอยู่ประมาณเที่ยงคืน
ใช่
คืนวันอาทิตย์
ใช่
อ่าใช่ใช่
เออใช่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 
แล้วคราวนี้พี่จีก็บอกว่าเฮ้ยมาแล้วดูในโทรศัพท์ด้วยนะ
โทรศัพท์
<laughs> เปิดโทรศัพท์ดู
เออ
เออแล้วคราวนี้ก็เลยชวนเจไดมา
เรียกช่าง
อ่า reaction ซะหน่อยเราจะได้เห็นหน้าตัวเองด้วยว่าเราเหวอแค่ไหนเราเหวอเหมือนคองปะ
อาจอาจจะมากกว่า
เออเอาดูดูกันอีกรอบไหมดูทีละช็อตเอางี้ดีกว่าเปิดไปเรื่อยๆ
จัดไป แล้วก็มา
แล้วถ้าชอบช็อตไหนกด spacebar
อ่า
หยุดแล้วมาดูกัน
อ่าแล้วก็มา
ไม่ว่าใครก็ตามนะเจไดถ้าเจไดชอบฉากนี้เจไดก็กดหยุดเลย
อ่า กดเลย
อ่าอ่าเราจะมาดูกันว่าเราชอบเหมือนกันหรือเปล่าอ่าหรือว่าใครชอบต่างกันยังไงอ่าโอเคมาดู
อ่า ใช่ ตัดจัดไป
อ่าดูตั้งแต่เริ่มใหม่
This is our only chance.
นะช็อตนี้เลย
ทำไมอ่ะ
ก็คือคองเนี่ยมันมานอนอยู่คือต้องรู้ว่าพวกมันเนี่ยมาจับแน่ๆแต่ที่รู้ว่า
คนมาจับคองแน่ใช่ไหมอ่าแต่พี่จี้พี่จี้จะบอกพี่จี้ไม่ค่อยชอบฉากแบบนี้
อ่า แล้วก็โค อ่าเพราะว่าอะไร
ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเวอร์ชันคิงคองอ่ะอ่ะมันจะมีคนที่แบบว่าไปที่เกาะของคองใช่ไหม
อ่า อ๋อ
อ่าเกาะกะโหลกแล้วก็ไปจับคองมาเพื่อเอามาทำการแสดงตอนแรกมาทำหนังเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่จี้รู้สึกว่าโอ้โหเป็นทารุณสัตว์
แสดงดู เออ <laughs>
เอออย่างอันเนี้ยอันนี้ก็รู้สึกว่าจับมาแบบว่าคองมีใส่แบบกุญแจ
โคตรแบบ เออ
ล็อกคอมีปลอกคอด้วยนะ
ล็อก อืม
เออไม่รู้ว่าบังคับคองหรือเปล่าหรือว่าคองแบบว่ามันจะมีเด็กคนนึงใช่ไหมเออให้เด็กคนนึงสื่อสารว่าเออให้คองมาช่วยอะไรหรือเปล่าเออแต่แต่ฉากนี้ทำให้รู้ไงอ่ะดูต่อไป
อ่า ใช่ อืม ว่าจับมาแน่
We have to take it.
อ่าเดี๋ยวแล้วเหมือนใส่ยาสลบด้วย
เออถ้าถ้าเกิดว่าจับมานะก็คงไม่ได้จับมาดีๆอ่ะ
เนี่ยเนี่ยแต่อันนี้ก็เนี่ยฉากนี้ไม่ใช่แบบฉากนี้สวยมาก
ใช่
แต่ก็ดูเหมือนคองไม่ได้ตื่นตระหนกอะไร
<laughs> มันก็แค่แค่
แค่สงสัยเนี่ยดูหน้ามันเนี่ย
งง
อะไรวะ
อะไรวะเพิ่งเพิ่งเพิ่งตื่นมากูตื่นมาอย่างนี้ได้ไงวะเออ
<laughs> เออ อ่าใช่เออทำไมทำไมมาล็อกอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าต้องโวยวายหรืออะไรเลยนะเออใช่
เออ เออ แต่ที่
มันเหมือนเหมือนอาจจะรู้ว่าแบบต้องให้ไปสู้กับอะไรหรือเปล่าเอออะไรอย่างงี้
เออ เออ แต่ที่รู้เนี่ยไอที่ล็อกเนี่ยมันใหญ่มาก
ใช่เนี่ยที่พี่บอกว่า จะได้รู้จักคนนี้ไหม
อ่า
อ่าเขาเป็น เขาเป็นดาราคนที่เล่นเรื่อง ทาซานอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเจไดน่าจะไม่เคยดูเขาเป็นพี่ชายของคนที่เล่นเป็นเพนนีไวท์
อ๋อพี่คนโตเหรอ
เพนนีไวท์ ใช่ปะวะ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขึ้นเอาว่าเป็นพี่คนโตหรือเปล่าอ่า
อ่า ต่อ
Kong. The world needs him.
โลกต้องการมันน่าจะ เป็น
Stop what's coming.
ต้องการของ
อืม
อ่าเด็กคนนี้
This child. She's the only one who'll communicate with.
อ่าสื่อสารเออสื่อสารได้อะไรอย่าง นี้
I knew that they had a bond.
เขาผูกพันกัน ด้วย
She had nowhere to go, so I made a promise to protect her.
ดูจากทรงนะเหมือนคิงคองแบบว่า
And I think that in some way,
มันเหมือนแบบว่า สืบทอดมาจากภาคภาคก่อนๆอ่ะแบบว่า
Kong did the same.
คิงคองอ่ะมันมันแบบว่าจะแบบว่าสืบ แบบว่าสื่อสารกับผู้หญิงคนนั้นได้อ่ะ อืม
ไม่เขาต้องบอกว่า เอ่อคองเนี่ยความคิดเหมือนคนที่สุดเป็นสัตว์ตัวใหญ่เนี่ยเป็นไคจูเนี่ยที่มีความคิดที่เหมือนคนที่สุดอ่าเขาเลยมองว่าแบบว่าสื่อสารกับคนได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนก็อดซิลล่า
อ่า อืม อ่า
อ่าก็อดซิลล่าอาจจะจะแบบว่ามาจ้องหน้ากับคนอย่างเงี้ยเหมือนคิงคองไม่ได้เอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วก็ช็อตนี้
โอ้โหตอนนี้ คือบ่งบอกให้รู้เลยว่าก็อดซิลล่าคือไม่ได้มาดีแน่นอน
มึงไม่ได้มาดีแน่นอนคือว่า
<laughs> เออ
เหมือนว่าต้องการอะไรสักอย่างอ่ะ
แล้ว ต้องการมากำจัดคองด้วย
เออ
เออไม่รู้ทำไมนะ
ถ้าให้เดานะมันอยากมันอยากเป็นอ่ะ
อ่า
มันอยากให้คนแบบว่า
มันมันเหมือนไอ้นี่ไงภาคที่แล้วไง
ใช่
ภาคที่แล้วคือ
มันมันก็ตบคิงกิโดล่าไป
อ่าภาคที่แล้วคือมีแต่สัตว์ไคจูที่แบบว่าก้มหัวให้มัน
เออ ใคร ใช่
<laughs> ในตอนท้ายมาซูฮกมันในตอนจบอะไรอย่างนี้
ใช่ มันรู้ว่ามันใหญ่สุดแล้วนะ
ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ที่ชอบอันนี้ <laughs> เจะไหนก็ได้ชอบ
เออหน้าแบบว่า
<laughs> หน้ามันแบบ
เอี่ยงวะ
อะไรวะเออ
ใครใครใครแวะมาหาเออ
เออหน้ามันแบบอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออ
กูเพิ่งตื่นมาเอง <laughs> หลังจากนั้นก็เรียกเลย
It's Godzilla.
ไม่แล้วเพลงก็ขึ้น
เพลงแบบว่า ไม่ใช่หรอกเพลงมันบิ้ว จากนั้นก็
ต่อยไปทีนึงนี่เป็นไงแขนมันสั้นกว่าแขนมันแขนมันก็ซิล่าสู้ได้
อืม แขนแค่เนี้ย <laughs> ต่อยยังต่อยไม่โดนอ่ะ
นี่แต่ปล่อยพลังนี่ฉากนี้เลย
เออกระโดดลงเลย
มันเป็นมีมเลยในเน็ตเออใน Facebook
อ่า
ตูดไหม
อ๋อ อ๋อเป็นมีมเลย
เออจะได้เคยเห็นยัง
ไม่เคย
ไม่เคย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
เออ
มันเผาหลังมาไงตูดก็ไหม้เลย
These are dangerous times.
โอ้นี่นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
โอ้
These Are dangerous.
อ่า
คนนี้ใช่เลยพีสะเดิด
ไม่ใช่ <laughs> ไม่เหมือนนะ <laughs> อันนี้อันนี้คือคนที่เล่นเรื่องคอซิโร่
ตัดตัดตัดไม่เหมือน เจงจี
เกนจิอ่าคนนี้ดาราดังของญี่ปุ่น
เอ อ อืมแต่ว่า
มาโผล่ด้วยอ่าแต่แต่นี่นี่นี่
แต่ว่าเราเห็นข้างหลังนี้คือแบบว่าเป็นจุดสังเกตเออ
เออ ใช่มันก็เขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเมกากอซิล่าหรือเปล่าเพราะว่ามันเห็นไม่ชัดในฉากตอนแรกอะที่มันถล่มเมืองอะ
เออ อ่า
แต่อันนี้พอมาดูอ่าเนี่ยขาเนี่ยชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยรูปร่างไง
แต่พี่ว่าหรือว่ามันอาจจะเป็น เอ่อ เขาควบคุมก็อดซิลล่าอยู่หรือเปล่า
เออก็ประมาณนั้นมัน
<laughs> ไม่น่าใช่
<laughs> มัน
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้เออ
มันมันก็อาจจะมีอยู่ว่าสองทางเลือก
แต่นี่คือ
เออ
ที่คนเขาเอ่อมองไปแบบว่าเต็มๆก็คือน่าจะเป็น เอ่อเมกาก็อดซิลล่า
อเมริกาแน่นอน
น่าจะเป็นหุ่นยนต์
แล้วก็มาลุยยันญี่ปุ่นเลย
Hurting people and we don't know why.
ญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่นเลย
เดี๋ยวนะ
คือเนี่ย
อ๋อแสงแสงสีอย่างนี้ใช่ไหม
แสงสีอย่างเงี้ยมัน คือว่า
โอ้ <laughs> เลยมาไกล
Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why.
อ๋อเมื่อ กี้
แสงสีเนี่ยทำให้รู้เลยว่าเป็นญี่ปุ่นแน่นอน
Opinion that we're not seeing here.
มาลุยยันบ้านเกิดตัวเอง
อันนี้นี่นี่
Opinion that we're not
เนี่ยเนี่ยมีบางอย่างที่เรามองไม่เห็นกระตุ้นมัน
อ่า
เหมือนเขาพูดถึงก็อดซิลล่านะ
อืม
ว่าเหมือนมีบางอย่างที่แบบทำให้ก็อดซิลล่าแบบว่าไม่เป็น
ไม่เป็นตัว
ไม่เป็นตัวเดิมอ่ะเออไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วแบบว่าน่าจะโมโหหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ อืม
หรือ <laughs> เขามองว่าคองหรือเปล่า มีบางอย่างกระตุ้นคองอยู่
อืม
เพราะว่าคนมันกระตุ้นคองอยู่ไง
อืม
จับคองมาแล้วมีปลอกคอด้วยอาจจะอาจจะกระตุ้นให้แบบว่ามาสู้แต่ไม่เกี่ยวหรอก
เอ่อ
<laughs> ที่พูดมาทั้งหมดไม่มีประโยชน์เลย คือคนนี้เอาง่ายๆว่าคนนี้เขาอยู่ตั้งแต่ภาค
ภาพคิงคิงออมมอนเตอร์แล้ว
King of Monster เออแล้วเขาก็เหมือนจะเป็นนางเอกหลักในภาคนี้อ่าคนนี้คือคนที่เล่นเรื่อง
เออ เออ Stranger Things เอ่อ Eleven
อ่าเล่นเป็น L
L
Death Note
ไม่ใช่
<laughs> Eleven
Eleven อะถูกแล้ว
เออ
กำลังจะเล่นเลยอ่ะ
seeing here.
I'm of the same opinion.
โอ้ยครับ
The myths are real.
อันเนี้ยคนบอกเยอะแยะเลย
อืม
มันน่าจะเป็นเอ่อภาพในอดีตหรือเปล่านะ ว่าเนี่ยเนี่ย ค อง
There was a war.
เนี่ยเขาบอกว่าเคยเกิดสงครามเนี่ย อันเนี้ยอาจจะเป็นภาพในอดีตสมัยโลกล้านปี
อืม
อ่าในยุคก่อนที่แบบว่ามีแต่สัตว์ประหลาดหรือเปล่า
อ๋อ
ที่มาสู้กันแล้วว่าแล้วพอถึงปัจจุบันมันก็จะกลับมาสู้กันอีกครั้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ที่ อื มประมาณนั้น
And they're the last ones standing.
ได้แต่เดากันไป โอ้ฉากนี้ฉากนี้นี่ฉากซูมมาเนี่ยซูมมาที่หน้าคองเนี่ย
เพราะว่า
มันเป็นฉากและเพลงแบบได้มากเลย
And they're the last ones standing.
I keep reaching for greatness because
จริง
โคตรเข้มอ่ะ คือว่าพร้อมบวกอ่ะ
ใช่
Kong bows to no one.
แล้วก็ฉากนี้
โอ้โหฉากนี้นึกถึงอะไรไม่ได้ทำไมเจ้าไม่เล็งหัวข้า
ชอ ทอกับทอกับธานอส
ทอกับธานอส สนุกไหม
สนุกเลย
ต้องสนุกแน่ๆแหละเออ
ต้องสนุกแน่นอนต้องสนุกกว่าแบบว่าภาคก่อนๆที่ผ่านมาแน่นอน
ใช่ใช่เราก็คงจะเก็บตังค์กันไปดู
เก็บตังค์กันไปเรื่อยๆช่วงนี้ยิ่งหากินไม่ได้อยู่
ช่วงนี้ <laughs> แล้วก็เรียนออนไลน์แต่โชคดีไงยังเรียนออนไลน์ไม่ต้องเสียค่ารถไปโรงเรียน
ใช่
ใช่ไหม เออก็เดี๋ยวไว้ไปดูกัน
อ่า
จะกลับมาดู teaser อันที่สองที่สามไหมถ้าเขาปล่อยมาอีก
อืมก็คงอาจจะไม่แล้วอ่ะ คือว่าอยาก
<laughs> เพราะว่าเราอยากดูแค่นี้เราไม่อยากดูแบบ
ใช่
spoil ไปกว่านี้แล้ว
เราอยากแบบว่าลุ้นๆอ่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นคลิป reaction อันเดียวที่เราทำของหนังเรื่อง
ใช่
Godzilla
versus Kong
versus Kong
อืม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็คงจะได้อะไรกับเราหรือว่าไม่ได้อะไรกับเรา
ไม่ได้
ถือว่าดู teaser พร้อมกันดีกว่าเอ่อเราก็เป็นสองคนที่ทำ
ใช
YouTube เป็นผมคนเดียวดีกว่าแล้วก็ให้น้องมาแจมด้วย
ใช่
อยู่ในช่อง PlumPer Studio ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับผมนี่อาจจะเป็นแค่คลิปแรกๆ
คลิปแรก
ที่ยังไม่มีคน ถ้าใครได้เข้ามาดูก็ถือว่าได้รู้จักกัน
ๆใช
อ่ายินดีที่ได้รู้จักกันด้วยอ่า
่ ยินดีได้ ใช่
โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามา react อะไรที่มันแบบปั่นๆดีกว่า
ปั่นๆดีกว่า <laughs> เพราะว่าพวกเราก็แบบว่าเป็นสายว่าชอบแบบว่า
ชอบชอบดูอะไรที่มันตลกตลกแล้วก็ขำด้วยกันสองคน
ใช่ ใช่
ไว้เจอกันนะครับ
ครับผม
ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย